สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็ ดูเอาเด้อจ้ะเด้อ หลายแห้งปลาหมอคางดำอยู่คลองบางมดจ้ะ ขอเว้าอีสานดีก่อนเนาะเว้าไทยบ่ถนัด ปลาหมอคางดำเต็มคลองเลยเบิ่ง พู้นน่ะสุดทางพู้นน่ะ ฝั่งนู้นก็เต็มฝั่งนี้ก็โอ้โห หลายแห้งจ้ะหลายแห้ง กระจายเต็มคลองเลยจ้ะ ปลาหมอคางดำ คลองธรรมชาติจ้ะ มื้อนี้ปลาหมอคางดำมาเป็นกองทัพเลยจ้ะ โอ้ หลายคัก กระจายเต็มคลองเลย อยู่นี่คลองบางมดเด้อจ้า กรุงเทพมหานคร ก็จะมีนกมันมันมาคอยจับปลา นกกระสา อู้สวย จะมีนกกระสานกเป็ดน้ำจ้ะ มัน ที่เห็นเป็นคลื่นนี่เพราะว่า เป็นนกเป็ดน้ำ เขาจะกวนอยู่ใต้น้ำ เขาก็จับปลาอยู่ใต้น้ำเนาะ อืม สวยค่ะ สวย <laughs> ปลาเล่นเวฟพี่น้อง ปลาเล่นเวฟ หลายแห้ง คลองนี่ก็เป็นคลองใหญ่อยู่เด้ คลองกว้างอยู่ เนี่ยมีแต่ปลาเต็มอยู่ อู้ น มีแต่ปลาเด้จ้ะ ซูมใกล้ๆ นั่นนกกระสานั่น สีขาวๆนะ เกาะอยู่นั่น แม่นหมด มีแต่ปลา แต่ปลาหมอคางดำทั้งนั้น ตอนนี้ก็แปดโมงครึ่งแล้ว แต่ปลาก็ยังหลายคือเก่าอยู่จ้ะ เต็มเลย อยู่คลองบางมดจากกรุงเทพ ด้านหน้า ด้านหน้าตึกนี่เป็นถนนพระรามสองเห็นป่ะจ๊ะนั่น ทางที่เขาเจ้ากำลังก่อสร้างอยู่นะ ถนนพระรามสอง ปลาเต็ม จับไปเฮ็ดปลาร้าเนาะจ้ะเนาะ เอาแหมาหว่านซะละเว้ย เหมาะขนาดได้ปลาประมาณเนี่ย ปลาประมาณสองนิ้วได้นี่โตน โตบ่ใหญ่ ประมาณสองนิ้วนี่แหละ เต็มเลยจ้ะ ไปอยู่อีสานได้เนาะพี่น้องเนาะ ไปอยู่อีสานนี่คือสิบ่เหลือข้อยว่า ที่บ่เหลือบ่แม่นหยังเด้ พวกกุ้งพวกปลาซิวเฮานี่จะบ่เหลือ เพราะว่าปลาพวกนี้อาจจะไปกินกุ้งฝอยกินปลาซิวเฮาเนาะปลากระเดิดจั่งซี้ คิดว่าปลาพวกเนี้ยมันต้องไปกินแน่นอนเลยอะ เฮาก็สิบ่เหลือกุ้งไว้กินเด้ถ้ามันลงไปอีสานนะ คิดว่านะ หลายแฮงแล้วจ้ะเด้อ แปดโมงกว่าแล้ว ปลาก็ยังเต็มคลองคือเก่าอยู่ หลายแฮงจ้ะหลายแฮง พู้นน่ะ โพดโพปลาอีหลีเด้เนาะพี่น้อง คลองบางมดกรุงเทพเด้อจ้าเด้อ คลองธรรมชาติ มื้อนี้ก็วันอาทิตย์ที่สิบห้าจ้า วันที่วันอาทิตย์ที่สิบห้า หลายคักหลายแน่ จะถ่ายคลิปยาวแหน่จักหน่อยเด้อจ้าเด้อ ให้หมู่ได้เบิ่งว่ามันหลายแรงเนาะ พู้นน่ะพี่น้องเบิ่ง ปลาหมอคางดำ คลองบางมดจ้า กรุงเทพมหานคร ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แตนเด้อจ้าเด้อพี่น้องจ้า สำหรับคลิปนี้ก็มันก็ยาวโพดเนาะ เอาเป่าเอาประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ แปดนาทีกว่าเนาะ ขอบคุณสำหรับการรับชมจ้า พบกันคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ